หาสาระของรัฐธรรมนูญท่านสามารถที่จะ อ่านจากโทรศัพท์มือถือท่านได้ตลอดเวลาครับ มาตรา 80 ประธานสภาเป็นประธานรัฐสภาได้เช่นกันนะครับ คือในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ จะขยายใหญ่ดูแค่ขนาดไหนก็ได้ท่านต้องทำยังไงบ้างนะครับ แสดงตนอย่างไรลงลายมือคุ้นเคย นะฮะว่าหน้าตาของการออกเสียงบัตรออกเสียงเป็นแบบนี้ นะแต่สีอาจจะแตกต่างนะฮะเพราะสีนั้นเป็นความลับ สีจริงๆเนี่ยจะใช้สีอะไร
เอาละครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์อภิชาติสุขคานนท์และ
แต่ท่านเป็นคนซึ่งต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็เดินทางไปยังหน่วยออกเสียงประชามติ
มีชื่อมีรายละเอียดส่วนบุคคลตรงหรือไม่นะคะ ด้วยตามเจตนารมณ์และความยินยอมของผู้มาใช้สิทธิ์ไม่สามารถลงคะแนนได้ด้วยตนเองนะคะ
มองกล้องด้วยนะครับหยอดมองกล้องนะครับโอเคครับ
ตรวจสอบได้เลยนะคะรวมถึงวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ หลังจากนั้นก็เข้าไปในคูหานะคะ
แล้วเราก็จะตัดออกช่องที่หนึ่งใช่ไหมเราเลยปรับ ตัวนั้นอ่ะให้มี
นะคะ ท่านต่อไป สิทธิ์แล้วก็พับบัตรให้แล้วก็นำไปลงคะแนนที่ต่อไปนะคะเมื่อตรวจสอบบัญชีรายชื่อหรือว่านำกระดาษรายชื่อมาแล้วก็ ของบัตรถือว่าเป็นบัตรเสียทั้งฉบับนะคะ บัตรที่ทำ